ล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าสายการบินนานาชาติต้องทยอยประกาศยกเลิกเที่ยวบินทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะคะ จากเกาะบาหลีของอินโดนีเซียก็มีผลตั้งแต่ 4-12 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
อืม
บาหลีเนี่ยยกเลิกไปประมาณกว่า 80 เที่ยวบิน รวมไปถึงเที่ยวบินจากสิงคโปร์ฮ่องกงแล้วก็หลายเมืองในออสเตรเลียด้วยนะคะ รายงานระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้นักเดินทาง ผู้เดินทาง
ค่ะ
ติดค่ะ ติดค้างอยู่ตามสนามบินต่างๆ ทั่วอินโดนีเซียแล้วก็ออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีรายงานตัวเลขที่แน่ชัดด้วยส่วนภูเขาไฟนะคะเลโวโทบีลากีลากีเนี่ยปะทุครั้งแรกเมื่อวันที่
อืม
3 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ห่างจากเกาะบาหลีไปประมาณ 800 กิโลเมตรนะคุณ
อืม
ทำให้มีผู้คนเสียชีวิตไปประมาณ 9 รายนะคะ นับจากนั้นเนี่ยก็ปะทุดำเนินการปะทุกันมาทุกวัน
โอ้
หนักบ้างเบาบ้างกันอยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
โดย เกิดมาเนี่ยหลายครั้งแล้ว อินโดนีเซียนี่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเขามีข่าวเรื่องของแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดเนี่ยบ่อยครั้งนะคะ
ขอไปอืม
เนื่องจากว่าเขาเป็นประเทศหมู่เกาะขนาดใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เขาอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่า Ring of Fire หรือว่าวงแหวนไฟอ่ะในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้มาทางด้านของประเทศไทยเราบ้างนะคะ นายนิกรเดชพลางกูล อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ เปิดเผยนะคะว่าเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดของอินโดนีเซียครั้งนี้นะคะ ก็มีการปะทุแล้วก็พ่นเถ้าถ่านมาอย่างต่อเนื่องเลย โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตา มีการติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ
อื
แล้วก็
ม
ล่าสุดมีการได้รับการติดต่อจากคนไทย
ค่ะ
จำนวน1คน แจ้งว่าติดค้างอยู่ในท่าอากาศยานนานาชาติโคโมโด ในเมืองลาบวนบาโจนะคะ ซึ่งก็ถูกระงับการให้บริการจากเหตุภูเขาไฟปะทุครั้งนี้ด้วย
อืม
โดยทางสถานเอกอัครราชทูตจะช่วยประสานกับทางบริษัทผู้ให้บริการเรือข้ามฟากนะคะ เพื่อให้ผู้ประสบภัยชาวไทยเนี่ยออกจากพื้นที่ข้างต้นไปยังเกาะบาหลีต่อไปได้นะคะ
ค่ะ อืม